เข้าเรื่องกันไปเลยดีกว่าครับแบบไม่ต้องโลเลแล้วก็จะเห็นหญิงสาวคู่หนึ่งครับเป็นแฟนด้วยกันซึ่งในระหว่างที่กลับบ้านประจำนั้นนะครับตัวผู้หญิงเนี่ยมันก็ได้เห็นเพื่อนสมัยเด็กที่สนิทกันมากยืนอึ้งกันอยู่นานครับบอกที่รักนั้นใช่นนทากะหรือเปล่ากำลังยืนอยู่ตรงหน้านะครับซึ่งก็โตเป็นสาวบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฉันขอไปบ้านเธอได้เปล่าไหนๆก็ได้เจอกันแล้วนะไปกินเลี้ยงกันตัวผู้หญิงก็เลยตกลงตามนั้นครับให้ตัวเพื่อนเนี่ยไปที่บ้านด้วยตัดภาพไปต่อเลยนะครับในตอนกลางคืนอันนี้ผมเล่าแบบข้ามเรื่องเลยนะไอ้พวกฉากคุยๆครับไม่ต้องสนใจมากหรอกเนาะตัวทั้งคู่เนี่ยครับมันก็ได้มานั่งรอครับตัวพระเอกเนี่ยครับเลิกงานจนถึงเวลาครับเก้าทุ่มตัวพระเอกก็เพิ่งจะกลับมาครับส่วนตัวแฟนเนี่ยก็คิดถึงมากถึงก็ต้องวิ่งไปกอดตัวนางเอกก็ได้แค่นั่งมองครับโอ้โหมากินต่อกันดีกว่าต้องขอบอกว่ามุมมองทั้งคู่นะครับตัวพระเอกและก็แฟนมันจะมองเห็นนางเอกแบบตองๆนะครับไม่มีพิษมีภัยแต่จริงๆแล้วไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าดูท่าทางเนี่ยก็น่าจะรู้แค่มันมายื่นหน้าคุยกับพระเอกนะครับจริตเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วดูก็รู้แล้วครับว่าตัวเองเนี่ยครับอ่อยเบอร์แรงพอพูดเสร็จปุ๊บนะครับตัวตัวเองเนี่ยก็เอามือลูบพระเอกป้าพอพระเอกครับบอกว่าอยากจะสัมผัสซึ่งเมียตัวเองก็ดื่มเยอะเกินไปครับจนตัวเองเนี่ยครับล้มลงไปนอนอืมเมียก็เด็ดเหมือนกันนะเนี่ยหรือจะให้เรียกว่างานดีทั้งคู่เลยดีกว่าพอตัวแฟนเมาหลับนะครับตัวนางเอกเนี่ยก็ได้ขยับมาข้างหน้าผู้ชายก็ขอพูดเลยดีกว่าครับว่าทำแบบนี้มันไม่ดีแต่นางเอกก็บอกว่าคิดดีแล้วเหรอพี่ทำแบบนี้มันไม่ดีจริงๆงั้นหรอโอกาสแบบนี้เนี่ยนะมันไม่ได้มีมาตลอดตัวผู้ชายก็บอกเฮ้ยพอเถอะน้องพี่ไม่อยากนอกใจแฟนและที่สำคัญแฟนพี่ก็แค่หลับถ้าตื่นขึ้นมาจะมีปัญหาเอานะเข้าใจไหมซึ่งก็แน่นอนครับไอ้ตัวนางเอกเนี่ยมันก็ไม่สนใจขยับไปหาพระเอกใกล้ๆครับอีกเหมือนเคยพยายามที่จะแบบอมกระสวยรวยกระช่องให้ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรจนมันยึกยืนเกินไปครับตัวนางเอกเนี่ยก็เลยได้พุ่งกระโจนใส่หน้าเลยทันทีณตรงนี้นะครับเลยทำให้พระเอกของเราเนี่ยล้มลงไปทุกคนก็คงจะคิดว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่คือพระเอกมันดันพลิกตัวไปครับไปอยู่ข้างบนแทนแล้วนางเนี่ยครับก็ได้กินเวลามือไปนิดนึงตัดภาพไปต่อเลยนะครับในวันรุ่งขึ้นตัวพระเอกเนี่ยครับก็คิดหนักเพราะว่าตัวเองเนี่ยครับนอกใจแฟนไม่อยากจะนอกใจแฟนเลยครับแต่ก็ทำไปแล้วและนางเอกก็กลับบ้านไปแต่เช้าแล้วนะครับตื่นมาเนี่ยก็ไม่เจอใครแต่ว่าส่วนพระเอกเนี่ยครับมันก็ดันคิดหนักเพราะว่ากลัวนางเอกมันจะบอกแฟนผู้ชายครับว่าเมื่อคืนนี้ในขณะที่เธอหลับพวกเราไม่ได้หลับนะพวกเราแอบจุดๆๆกันและตกเย็นนะครับตัวนางเอกก็ได้ส่งข้อความมาตามนั้นบอกขอโทษนะลินจังฉันขอค้างที่บ้านเธอได้เปล่าด้วยสาเหตุที่ตกรถไฟครับตัวแฟนพระเอกเนี่ยก็ถามว่าให้ค้างได้ไหมผู้ชายก็แบบโอเคตามใจเพราะยังไงเนี่ยนะมันก็เพื่อนสนิทเธอตัดภาพไปในตอนดึกต่อเลยนะเออตัวนางเอกก็แบบเออเธอขอโทษด้วยนะแม่มึงตั้งใจแหละใครเนาะจะไปบอกตกรถไฟตั้งแต่หกโมงตัวแฟนพระเอกนะครับก็ได้หยิบเสื้อผ้าให้บอกอันนี้จากของเธอคงไม่ได้เตรียมมาสินะเดี๋ยวฉันขออาบก่อนก็แล้วกันล่ะเพราะว่าฉันอาบนานมีอะไรก็ไม่ต้องถามนะทำตามใจได้เลยคิดซะว่าที่เนี่ยคือบ้านของเธอเหลือกันแค่สองคนอีกแล้วนะครับมันก็ได้จ้องตาแบบเอินเออแบบเออทำไมแฟนเธอเขาช่างใจดีกับฉันจังซึ่งในจังหวะที่พูดนั้นนะครับตัวนางเอกเนี่ยก็ได้ยื่นหน้าไปบอกว่าเรื่องเมื่อวานเนี่ยจำได้ใช่ไหมทำฉันติดใจนะถึงต้องมาหาอีกรอบนี่คิดจะรับผิดชอบอะไรบ้างไหมฮะตอนนี้เนี่ยนะยังพอมีเวลาแล้วนางเอกเนี่ยจ้าก็ได้จับกินเวลามือไปอีกแล้วรอบนี้นะครับอมกระสวยรวยกระช่องมิดหลอดก็ขาอ่อนเลยนะครับเพราะว่าเขาเล่นสมิดหลอดจริงๆตัดภาพไปในตอนเข้านอนต่อเลยนะครับโอ้โหใจผมเนี่ยแม่งก็อยู่ไม่นิ่งมันเป็นฉากที่ลุ้นจริงๆครับใครเนี่ยก็ต้องคิดตามผมจนเข้ามืดนะครับเขาก็ปิดไฟกันหลับแบบงงๆจังหวะนี้นะครับผมตัวนางเอกเนี่ยครับก็ได้ลืมตาลุกกระทันหันขึ้นมาครับแบบว่าต้องมีอะไรมองไปที่พระเอกครับแบบอืมหลับอยู่ใช่ไหมตัดสินใจครับลุกไปหาพระเอกทันทีมึงไม่คิดหน่อยเหรือพี่ว่าเพื่อนตัวเองนี่ยังไม่ได้นอนขึ้นข้ามโซฟาไปเลยครับเพื่อไปหาน้องๆพระเอกก็สะดุ้งมองครับแบบเฮ้ยต้องตรงนี้จริงๆเหรอนายก็แบบใช่สิถ้าไม่ใช่ตรงนี้เราต้องไปที่ไหน ยัดเยียดความรู้สึกครับให้มันไหลไปตามอารมณ์ไง และหลังจากนี้เนี่ยแหละครับเรื่องใหญ่หนังก็ได้กินเวลามือไปอีกแล้วนะครับตัดภาพไปในตอนเช้าต่อเลยนะตอนนี้นะครับตัวแฟนพระเอกเนี่ยมันก็ได้อาบน้ำอยู่โดยที่มันไม่รู้นะครับมันคิดว่าตัวแฟนเนี่ยไปทำงานแล้วคิดว่าอยู่กับนางเอกครับแค่สองคนด้วยอาการที่มึนงงเขาว่ามันคิดว่ามันตื่นสายมันก็เลยกะว่าจะจัดนางเอกครับไปในครั้งสุดท้ายมันก็เลยจับเทพบุตรขึ้นมาอวตารโจมตีฤาษีบทยาพธิดานั่งขี้อัคคีไฟพุ่งนุ่งโจกระเบนเอ็นสะพานควายเสร็จที่เชียงรายและไปต่อที่นนทบุรีและหลังจากนี้นะครับพอเสร็จทางนี้นะครับความอะไรเนี่ยก็ได้มาถึงเพราะว่าตัวแฟนของพระเอกนี่ครับมันเพิ่งอาบน้ำเสร็จมันยังไม่ได้ไปไหนเลยครับมันก็ยืนอึ้งกับเหตุการณ์นี้อยู่ครับไม่รู้จะพูดอะไรคิดซะว่าแบ่งปันเพื่อนไปครับและหนังเนี่ยก็ได้ตัดจบทันที